กราบสวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Goo Invest News ครับ สำหรับสรุปข่าววันนี้ สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพฤหัสบดีที่ 21 กรกฎาคม โดยได้แรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์ และการที่นักลงทุนเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย หลังสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอ ทั้งนี้สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนสิงหาคมเพิ่มขึ้นที่ 13.2 ดอลลาร์ หรือประมาณ 0.78% ปิดที่ 1,713.4 ดอลลาร์ต่อออนซ์ สัญญาทองคำฟื้นตัวหลังจากที่ปิดร่วงลงแตะระดับต่ำสุดในรอบ 15 เดือนเมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยตลาดได้รับปัจจัยหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์ และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปี ที่ร่วงลงสู่ระดับต่ำกว่า 3% ทั้งนี้ดอลลาร์ที่อ่อนค่าจะเพิ่มความน่าดึงดูดของทองคำโดยทำให้สัญญาทองคำมีราคาถูกลงสำหรับผู้ถือครองสกุลเงินอื่น ส่วนการร่วงลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐจะช่วยลดต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือครองทองคำเนื่องจากทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ย และนอกจากนี้ข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอของสหรัฐยังเป็นปัจจัยหนุนแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัย โดยกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยตัวเลขผู้ยื่นขอสวัสดิการว่างงาน ครั้งแรกเพิ่มขึ้นที่ 7,000 ราย สู่ระดับ 251,000 รายในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2564 และสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 240,000 ราย ยูโรแข็งค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐในการซื้อขายที่ตลาดปริวรรตเงินตรานิวยอร์กในวันพฤหัสบดีที่ 21 กรกฎาคม หลังจากธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB ประกาศขึ้นดอกเบี้ยแรงถึง 0.50% เพื่อสกัดเงินเฟ้อ ยูโรแข็งค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐที่ระดับ 1.0198 ดอลลาร์ จากระดับ 1.0179 ดอลลาร์ ขณะที่เงินปอนด์อ่อนค่าลงแตะที่ระดับ 1.1962 ดอลลาร์ จากระดับ 1.1967 ดอลลาร์ ส่วนดอลลาร์ออสเตรเลียแข็งค่าขึ้นสู่ระดับ 0.6903 ดอลลาร์สหรัฐ จากระดับ 0.6886 ดอลลาร์สหรัฐ ทางด้านธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB มีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.50% ในการประชุมเมื่อวานนี้ ซึ่งเป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกในรอบกว่า 11 ปี และเป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งที่ใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ปี พ.ศ. 2543 เพื่อสกัดการพุ่งขึ้นของเงินเฟ้อ ทั้งนี้การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยดังกล่าวรุนแรงกว่าที่ ECB ส่งสัญญาณในเดือนมิถุนายน ว่าจะปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นเพียง 0.25% ในเดือนกรกฎาคม ทางด้านนักลงทุนจับตาการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดในสัปดาห์หน้า โดยล่าสุดนักลงทุนให้น้ำหนักเพียง 30.9% ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ 1% ในการประชุมวันที่ 26-27 กรกฎาคม และให้น้ำหนักที่ 69.1% ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยขึ้นเพียง 0.75% และนอกจากนี้นักลงทุนยังจับตาการเปิดเผยตัวเลข GDP ในไตรมาสที่ 2 ของสหรัฐในสัปดาห์หน้าเช่นกัน ขณะที่เฟดสาขาแอตแลนตาเปิดเผยแบบจำลองคาดการณ์ GDP Now ล่าสุด ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจสหรัฐหดตัวลงที่ 1.6% ในไตรมาสที่ 2 จากเดิมที่คาดการณ์ไว้ในวันที่ 15 กรกฎาคมว่ามีแนวโน้มหดตัวลงที่ 1.5% ทางด้านธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดสาขาฟิลาเดลเฟีย เปิดเผยดัชนีภาคการผลิตในภูมิภาคมิดแอตแลนติก ดิ่งลงสู่ระดับ -12.3 ในเดือนกรกฎาคม หลังจากแตะระดับ -3.3 ในเดือนมิถุนายน โดยได้รับผลกระทบจากการชะลอตัวของการจ้างงานและคำสั่งซื้อใหม่ ทั้งนี้ดัชนีปรับตัวต่ำกว่าระดับศูนย์บ่งชี้ว่าภาคการผลิตในภูมิภาคมิดแอตแลนติกอยู่ในภาวะหดตัว โดยเป็นการหดตัวเดือนที่ 2 ติดต่อกัน และทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวที่มีผลกระทบต่อราคาทองคำในวันนี้ครับสำหรับวันนี้หากท่านใดยังไม่กดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนให้เราได้ทำคลิปทำสื่อวิดีโอดีๆแบบนี้ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับสำหรับวันนี้คุณเวสนิวขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ